เพื่อนๆคะวันนี้นะคะ Tati Tarot ก็มี กำไลหินนะคะกำไลหินแท้ๆเลยนำโชคของแต่ละราศีมานำเสนอนะคะ ตอนแรกก็เริ่มต้นจากการที่บ้าหินก่อนบ้าหินในการเอามาทำ pick a card นี่แหละ จากนั้นก็ไปเจอหินที่ทำเป็นลูกปัด ก็เลยเอามาร้อยเล่นๆดูเอาไปเอามาอ้าวดันชอบมันซะ ก็เลยทำเพื่อขายซะเลย ดังนั้นแล้วถ้าใครสนใจอยากได้กำไลน่ารักน่ารักอย่างนี้นะคะ เลือกหินที่มีความหมายแล้วก็ทำให้แต่ละราศีเป๊ะปังมาเฉพาะกิจเลยนะคะ มีจี้ให้ด้วยเห็นไหม690 บาทนะคะ สนใจทักทายมาซื้อได้เลย แล้วก็ยังมีแบบอื่นๆด้วยนะคะ ตอนนี้เพิ่งเริ่มทำยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าก็มีขายไปบ้างแล้วเนาะ อันนี้ของราศีเมษนะคะ มีสัญลักษณ์อะไรให้ด้วยนะคะ ก็จะเลือกมา เพราะฉะนั้นแล้วอยากได้ก็ทักทายมาเลยนะคะ เดี๋ยวจะเอาลงใน Shopee ด้วยตอนนี้ ยังไม่ค่อยได้อัปเดตเท่าไหร่ แต่ก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละก็มีเพื่อนๆทักทายมาซื้อกันพอสมควรแล้ว นะคะ ยังไงก็สนใจทักทายมาเนาะโอเคค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับเวลา สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ รวมไปถึงเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Tati Tarot จ้า วันนี้แล้วก็ได้เวลามาเปิดไพ่ประจำราศีแล้วนะคะทำนายดวงประจำราศีทั้ง 12 ราศีก็ แต่ละราศีไม่ว่าจะเป็นดาวจันทร์อังคารหรือว่า ดาวอะไรไหนๆแม้แต่ลัคนาก็ดูได้นะคะ สมมุติว่าเกิดราศีพิจิกแต่ว่าลัคนาพฤษภคุณก็ไปดูราศีพฤษภเพิ่มเติมได้ด้วยเช่นกันเนาะ ดังนั้นแล้วนะคะ เอาที่ สะดวกใจเลยแล้วก็เราจะนับวันนับราศีตามตะวันตกเนาะ แล้วก็อย่างที่โชว์ไปเมื่อกี้ก่อนหน้านี้นะคะ ในคลิปเรามี หินอ่ะอันนี้ให้ดูอีกมุมนึงเมื่อกี้มุมหนึ่งไปละ หินนะคะ หินนำโชคของแต่ละราศีมาขายด้วย แล้วก็มีจี้ราศีให้ใช้ได้ใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงนะคะ เป็นยูนิเซ็กซ์แล้วก็เป็นหินแท้ๆเลย เย็น เย็นสบายเกรดดี คุณภาพดี พลังงานดีด้วยนะคะ มีเพื่อนๆของเรามาซื้อไปแล้วคนแรกเลย FC ทางช่อง มาซื้อไปวันถัดมาถูกรางวัลนะคะ ถูกลอตเตอรี่2ตัว แล้วเราเองเราก็เป๊ะเหมือนกันแล้วก็ใส่ของเราเห็นไหมมีปีเสียจิ๋วด้วยนะคะ เป็น baby ปีเสียเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าใครอยากได้ทักทายมาเลย โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาอัปเดตกันดีกว่านะคะ ว่าตอนนี้พลังงานของแต่ละราศีเป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะ ค่ะชาวราศีมีนที่น่ารักนะคะ เป็นญาติพี่น้องกันราศีพิจิก แล้วก็ราศีกรกฎเพราะว่าเป็นธาตุน้ำเหมือนกัน <laughs> โอเคไหม วันนี้ การงานการเงินเป็นไงบ้างคะ เดี๋ยวดูการงานการเงินเสร็จแล้วค่อยมาดูเรื่องความรักเนาะ แม่ ต้องตั้งสมาธิก่อน โอ้ Queen of Swords upright ราศีมีนงานจะเข้าแล้วนะคะ อาจจะมีใครติดต่อสื่อสารมาเรื่องการเซ็นสัญญาหรือทำอะไรต่างๆ แต่ให้ระมัดระวังให้ดีนะคะ อย่าไปคิดมาก ไอ้ระมัดระวังให้ดีไม่ใช่บอกให้คิดเยอะๆนะ อย่าไปคิดเยอะ <laughs> เดี๋ยวมันจะไม่ได้ เพราะคุณคิดเยอะไป เนาะ ต่อ Justice เนี่ย ไม่ค่อยมีความพอดีเท่าไหร่ ไม่มากไปก็น้อยเกิน เพราะงั้นเราเข้าใจนะ เพราะเราราศีพิจิกค่ะธาตุน้ำเหมือนกัน คนธาตุน้ำนี่ค่ะ ความคิดนี่เป็นหลักเลย คิดไปเรื่อย King of Swords upright ว้าวมาทั้งคู่เลยคุณขา และดูว่าจะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนอีกแล้วนะจ๊ะท่าน ดีจังเลย วาสนาเนี่ยแข่งกันไม่ได้จริงๆนะเนี่ย Two of Wands upright เหมือนของราศีพิจิกเมื่อกี้เลย คิดเยอะมาก สุดท้ายไม่ได้ทำเพราะมัวแต่ลังเล ไม่เอา เอาพอประมาณค่ะ พอประมาณ มันจะดีอยู่ เราคิดว่านะ ไพ่บอกอย่าทำอะไรที่ต้องมานั่งเสียดายทีหลังโดยเฉพาะอย่างยิ่งความลังเลที่จะเกิดขึ้นนะคะ อ่ะ The Hierophant Reverse คุณคะ คุณก๊อปปี้พลังงานราศีพิจิกมาหรือเปล่า เห <laughs> มือนกันมาก เบื่อ ว่างั้นเบื่ออะไรที่เป็น routine เบื่ออะไรที่มันซ้ำซากจำเจนะคะ Seven of Swords ไม่ชอบคนตอแหล เบื่อ ถ้ามีราศีพิจิกในชาร์ตเกิดลองไปดูพิจิกเพิ่มเติมนะจ๊ะ เพราะว่าที่คุณเบื่อส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาชอบจับผิดคุณ เพราะหมั่นไส้ก็เป็นไปได้ เพราะของพิจิกออกมาแบบนี้เลย หมั่นไส้เหมือนกันเลย คล้ายๆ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 อ่ะ Wheel of Fortune เป๊ะค่ะคุณค่ะ มีคนหมั่นไส้พลังงานชีวิตของคุณหมั่นไส้ความโชคดี ดังนั้น ช่างเขา ปล่อยเขาไปค่ะ เอ๊ะเป็นญาติพี่จริงๆนะเนี่ย <laughs> พลังงานเหมือนกันเลยอ่ะ แล้วก็ King of Wands Reverse มันทำให้คุณรู้สึกห่อเหี่ยวบางครั้งเพราะคุณเบื่อ แต่เราจะบอกว่าคนราศีมีนมีความ sensitive กว่าพิจิกนะคะ แต่แสดงออกเหมือนแข็งแกร่งกว่า ส่วนใหญ่ที่เราเจอนะ ส่วนใหญ่นะเราไม่ได้เหมารวมทุกคน Ace of Pentacles Reverse นะคะ คุณคะ เรารู้สึกว่าคุณเบื่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ทำงาน routine ทำอะไรเดิมๆซ้ำๆทุกวัน และดูเหมือนว่าคุณอยากหาอะไรใหม่ๆทำเพราะคุณเบื่อผู้คนด้วยไอ้เบื่อจริงๆนะไม่ได้เบื่อเนื้องานนะ เบื่อผู้คนที่ต้องติดต่อสื่อสารเบื่อสิ่งต่างๆที่ มันน่าจะไปได้ดีแล้วล่ะ แต่ผู้คนก็ดันทำให้มันไม่ดี ดังนั้นตรงนี้แหละ เราเลยเข้าใจว่าทำไมเมื่อคุณมีโอกาสแล้วคุณถึงลังเล เพราะคุณอยากจะ ศึกษาไปก่อนว่าถ้าคุณไปทำตรงเนี้ยไอ้อย่างเงี้ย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 ที่เขาจะมา เสนอให้คุณเนี่ย สุดท้ายแล้วคุณจะต้องกลับไปดีลกับคนเดิมๆหรือคนประเภทเดิมๆอีกหรือไม่ เพราะมันทำให้พลังงานชีวิตของคุณมัน เหมือนปล่อยทิ้งไปโดยที่ไม่ได้ประโยชน์กับมันว่างั้น เพราะว่า มันเหมือนต้องคอยมานั่งทำอะไรที่มีคนมานั่งคอยจับผิดนั่งจดจ่อจดจ้องอยู่ตลอดเวลา แต่เราจะบอกว่า ไปทำค่ะ ถ้ามีใครมาเสนออะไรให้นะลองทำดูเพราะมันจะเป็นผลดีกับตัวคุณเอง เนื่องจากถ้าทำตรงนี้ได้ อันนี้หมายถึงในกรณีที่ใครมาเสนออะไรให้นะ แต่ถ้ายังไม่มีมาอาจจะมีหรืออาจจะเป็นตัวคุณเองไปเสนอว่าอยากทำอันนี้อันนี้นะ แล้วอาจจะมีผู้ใหญ่หรือคนที่เขาอาวุโสกว่าในด้านการงานเนี่ย เป็นคนคอยสนับสนุน support คุณนะคะ แล้วตรงนี้ถ้าทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเป็นหนทางที่ทำให้คุณไม่ต้องไปดีลกับคนเดิมๆแบบนี้อีก เพราะเท่าที่ดูน่าเบื่อจังเลยอ่ะเรายังเบื่อเลยอ่านไพ่ให้เรารู้เลยว่าพลังงานมันน่าเบื่อมาก เจอแต่แบบเดิมๆเอาง่ายๆเหมือนเราขออนุญาต ยกตัวอย่างง่ายๆเลย เราก็เปิดรับดูดวงส่วนตัวเนาะแล้วรายละเอียดบอกเป๊ะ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 ทุกอย่างเลยนะ บอกเป๊ะทุกอย่างย้ำว่าทุกอย่างไม่ต้องมาถามซ้ำเลย หลายคนเข้าใจในขณะที่บางคนไม่อ่านไม่เข้าใจและกวนประสาทด้วย เนี่ยแหละค่ะมันน่าเบื่อตรงนี้ แล้วเขาก็ไม่รู้ด้วยนะว่าเขาเป็น toxic กับสังคม ดังนั้นคุณจะต้องอยู่กับคนแบบนี้เรื่อยๆมันทำให้คุณประสาทเสีย เพราะฉะนั้นลองหาอะไรใหม่ๆทำดูนะคะเนาะอ่ะมาดูซิว่าจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรบ้าง มันไม่ได้ยากเลยนะการที่ใครสักคนหนึ่งใส่ใจในบางสิ่งบางอย่างที่ เขาวางกฎเกณฑ์หรือให้อ่านอะไรเงี้ย แต่ไม่ค่อยมีใครทำ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้าบังเอิญใครก็ตามที่ดูคลิปนี้เราอยากมาดูดวงส่วนตัว ขอความกรุณาค่ะสงสารเราเธออ่านสักหน่อยนึงเราอุตส่าห์แบบทำให้ครบทุกอย่างเลยนะ จริงๆอ่ะ อ๋อไม่ต้องห่วงค่ะ เดี๋ยวทุกอย่างมันก็ลงตัวเองเนาะไม่ต้องไปกังวลมากค่ะ มันจะลงตัวในแบบของมันนี่แหละ อย่าไปฝืน แล้วก็สถานการณ์นี้ เขาจะทำให้คุณเรียนรู้เรื่องความอดทนและความพยายาม แหมไออดทนก็ส่วนหนึ่งนะพยายามก็ส่วนหนึ่งแต่แบบมาเจอ toxic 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 มันก็ไม่ไหวใช่ไหม เข้าใจได้ละค่ะแล้วก็ อย่าไปกังวลในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย แล้วเราก็ย้อนกลับมาตรงหน้าไพ่ตรงนี้ที่เขาบอกว่า ตัดสินใจให้เด็ดเดี่ยว อย่าลังเล นะ อย่าลังเลเพราะเราเข้าใจว่าคุณไปเจออะไรมา แล้วคุณไม่อยากทำให้มัน กลับไปอยู่ในจุดที่ซ้ำซากเหมือนเดิมอีก แต่ถามว่ามันจะกลับไปเหมือนเดิมไหมอันนี้ตอบไม่ได้ ยังตอบไม่ได้เลย แต่ที่แน่ๆ อย่าเพิ่งกลัวอะไรที่มันยังไม่เกิดขึ้น อย่าเพิ่งไปกังวลมันนะคะ แล้วก็ อะไรที่มันจะเกิดมันก็เกิดอันนี้เหมือนของราศีพิจิกเป๊ะเลยค่ะ เป๊ะ <laughs> แล้วก็ ผ่อนคลายค่ะหายใจเข้าหายใจออกลึกๆแล้วก็ปล่อยวาง เนาะ อ่ะมา <laughs> ดูเรื่องความรักบ้างโอ้เจอพลังงานแบบนี้เรารู้สึกแบบ หมดเรี่ยวหมดแรงมันไม่ได้ท้อแท้นะแต่มันหมดแรงมันไม่มีแรงขับเคลื่อน มันเหนื่อย มันหดหู่ <laughs> มาดูความรักจะทำให้ยิ้มได้หรือเปล่าคะ แล้วก็เช็คดูดีๆนะว่าตัวเองราศีมีนจริงๆไหมเพราะว่าเราจะพูดอยู่ตลอดว่าเรานับราศีตามตะวันตกนะคะ เขียนรายละเอียดไว้ให้ดูด้วยเพื่อเช็คก็ยังมีคนไม่ฟังเนาะ เรายังงงเลยว่าเอ๊ะเวลามาฟังคลิปเนี่ยเราไม่ฟังยังไงฟังที่เหลือรู้เรื่องนึกออกปะหรือฟังแล้วไม่ใส่ใจ มันก็มีเยอะนะคนประหลาดประหลาดแบบนี้ อ้าวมาค่ะมาดูความรักสิ แล้วคุณรู้ไหมคะทำไมหลายๆคนถึงเลือกที่จะเงียบหายไป เวลาที่ไม่ชอบใครสักคนหนึ่งนั่นเป็นเพราะว่าบอกไปแล้วแต่ไม่ฟังเช่น เราไม่อยากมีใครในตอนนี้แต่ก็ล่ำลี้ล่ำไรส่งข้อความไปจีบเขาตลอดแล้วเขาไม่คุยเพราะเขาไม่อยากมีอะไร ก็ยังนี่แหละเราถึงได้บอกว่าใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆ จะดีที่สุดเนาะอ่ะมาดูความรักของราศีมีนเป็นไงบ้างคะ โอเคมา โอ้ เอ๊ะไพ่ใบนี้มันอะไรอ่ะ มันเป็นเหมือนไพ่ที่เกินมาค่ะ แต่มัน reverse ซึ่งมันเป็นไพ่ที่ดีด้วย เดี๋ยวเรามาอธิบายความหมายให้ฟังทีหลังพร้อมกันทีเดียวนะ อ่ะแล้วก็ The Hierophant Reverse ค่ะคุณคะ ในกรณีถ้ากรณีคุณมีใครสักคนหนึ่งติดตามชีวิตของคุณอยู่ในกรณีที่เป็นเรื่องของความรักนะแล้วให้ใจคุณมากๆสิ่งที่ไพ่สองใบนี้อยากจะบอกก็คือ ระวังว่าคุณจะทำสิ่งที่ดีๆพลาดไปโดยการที่คุณยังไม่ให้สถานะกับเขาอันนี้เฉพาะบุคคลจริงๆนะเฉพาะบุคคลจริงๆแล้วบางส่วนอาจจะเป็นแบบพลังงานกลับกันที่คนคนนั้นอาจจะพลาดสิ่งดีๆที่อาจจะเป็นคุณก็เป็นได้เนาะ มาค่ะ แล้วก็ Two of Pentacles upright เนี่ย Infinity ความสุขแบบไม่สิ้นสุดแต่ลังเลเมื่อกี้เรื่องความเรื่องการงานเมื่อกี้ก็ลังเลพอมาเรื่องความรักก็ยังลังเลอีก ส่วนคนที่เข้ามาส่องของราศีมีนไปสลับสับเปลี่ยนบทบาทกันได้นะคะอาจจะเป็นมีนจริงๆก็ได้ที่ลังเลจะไปต่อกับคุณดีหรือไม่เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวชอบเดี๋ยวไม่ชอบและอะไรอย่างเงี้ย Nine of Wands upright กำแพงสูงเสียดฟ้าเลย ทำไมกำแพงเยอะโอเค ชีวิตวุ่นวายมากค่ะ วุ่นวายแบบสุดๆเลย เอาไปสับเปลี่ยนบทบาทกันเนาะเราจะอ่านให้กลางๆนะคะ อันไหนบทบาทคุณอันไหนบทบาทเขาก็ว่ากันไปเนาะ The Devil ค่ะ Reverse คนคนนี้มีเจตนาที่ดีอยู่นะ เพียงแต่เขากังวลมากเกินไปในหลายๆด้าน กลัวไอ้นั่นออกมาไม่ดี กลัวนี่ออกมาไม่ดีนะคะ แล้วก็ Eight of Swords Reverse เนี่ย เจตนาดีอยู่ แล้วก็ไม่ได้กลัวความรัก แต่แค่ไม่มีเวลาให้ความรักเท่านั้นเอง ดูชีวิตส่วนตัวยุ่งเหยิงมากเลย อ้าว แล้วก็ The Death Upright ไม่แน่ใจว่าอยู่กับราศีพิจิกหรือไม่นะคะ แต่พลังงานวุ่นวี่วุ่นวายอยู่กับพิจิกจังเลยตั้งแต่ต้นแล้ว หรือตัวคุณเองอาจจะมีราศีพิจิกในชาร์ตเกิดอยู่ด้วยเนาะ แล้วก็ The Wheel of Fortune นะคะ Upright โอ้ยจริงๆ เรื่องความรักคุณนี่โชคดีนะคะ ราศีมีน ถ้าคุณบอกคุณโชคไม่ดีลองไปดูวันเกิดอีกรอบหนึ่งเนาะเผื่อผิดราศีนะคะ แล้วก็อย่าลืมเป็นพลังงานรวมเนาะ อาจจะไม่ตรงเดือนนี้ Judgment Upright ค่ะ โอเคสำหรับคนที่ต้องการการ commitment กับใครสักคนหนึ่งนะคะ โอกาสมีสูงมากเลย Strength Upright oh no reverse นะคะ คนคนนี้กำลังพยายาม รวบรวมความกล้า รวบรวมร่างกายและจิตใจเผลอๆอาจจะป่วยด้วยก็ได้ที่มีกำแพงสูงๆเนี่ย อาจจะเป็นไปได้มากว่าไม่อยากให้ใครมารบกวนสุขภาพจิตในช่วงนี้ อันนี้อาจจะหมายถึงคุณด้วยนะคะมีนอาจจะตัวคุณเองหรืออาจจะเป็นเขา ประเด็นคือคนคนนี้ไม่ได้กลัวความรัก แต่เขากลัวว่าความรักที่เขามีมันจะยังดีไม่พอเพื่อที่จะทำให้คุณมีความสุข และหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเขามันทำให้เขาเกิดความไม่มั่นใจในตัวเองในหลาย ๆ ด้านนะคะ เราบอกเลยว่าคนคนนี้เอาตัวเองมาเปรียบเทียบกับคุณ ไม่ได้เปรียบกับคนอื่นหรอกกับคุณเลย กลัวว่าเขาจะเป็นคนที่ดีไม่พอสำหรับคุณนะ เขาอาจจะมองคุณแบบอู้อย่างนั้นอย่างนี้ชีวิตลงตัวนู่นนี่นั่น ในขณะที่เขายังคงไต่ขึ้นบันไดอยู่เลย ยังไปหาจุดหมายปลายทางไม่เจออันนี้มันเป็นไพ่ที่ พิเศษมาเป็นโบนัสนั่นแหละ มันเกินมา ดังนั้นแล้วนะคะ ถ้าคุณกับเขา ได้ลงเอยกัน เราจะบอกว่ามันเป็นพลังงานที่ดีนะ เป็นพลังงานที่ดีเลยล่ะ คือจักรวาลให้มาเจอกัน โอกาสที่จะได้commitment โอกาสที่จะได้อยู่กันจนแก่จนเฒ่ามีสูงมากด้วย คนที่เข้ามาดู เอาไปสลับเนาะบอกแล้ว แต่ก็อย่าไปหลอกตัวเองมากนะคะ ถ้ามันไม่ตรงก็อย่าไปบังคับให้มันตรง เพราะเราเห็นคนส่วนใหญ่คือพอเห็นมันออกมาดีเท่านั้นแหละ ในขณะที่ของตัวเองเป็นคนละทิศเลยเขาไม่คุยด้วยเพราะเขารำคาญก็มีบางทีใช่ไหมแต่ก็ไปผูกเป็นแบบเฮ้ยเรื่องของเราเรื่องของเรา เวลาคนเขาไม่คุยกันนะพลังงานก็จะมาประมาณนี้แหละ แต่มันจะมีแค่2ทางให้เลือกคือ1เขาไม่ชอบ2เขาชอบแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นอันไหนไม่ตรงจะไปบังคับนะคะ เพราะเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าจิตใจเขาจริงๆอะทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้ถูกปะ เนาะถ้ารู้จะมาดูทำไมใช่ไหม ดังนั้นตอนนี้เอากลางๆ เราก็ไม่ได้อยากให้ใครมาคอมเมนต์หรอกแม่นมาก เราอยากให้ยืนอยู่เป็นความเป็นจริงว่าเราไม่รู้หรอกว่าเขารู้สึกยังไงก็ดูไว้เป็นแนวทางเท่านั้นก็พอ แต่ประเด็นเลยตอนนี้อย่างที่บอกคือถ้าคุณกลัวว่าคุณจะไปต่อคนคนนี้เพราะคุณลังเลไม่แน่ใจจะไปต่อดีหรือไม่ ไพ่ตอบคุณว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ในความสัมพันธ์นี้จะนำพาให้คุณไปเจอสิ่งต่างๆที่มันอาจจะดีขึ้นกว่าที่คุณเคยคิด แต่กว่าจะถึงจุดตรงนั้นนะคะ จะต้องใช้กำลังกายและกำลังใจในการฝ่าฟันไปค่อนข้างสูง เพราะคู่กรณีของคุณหรือแม้แต่ตัวคุณเองก็ตามแต่ ยังไม่ได้อยู่ในจุดที่คุณรู้สึกว่าพึงพอใจที่สุดในชีวิต แม้กระทั่งตัวเขาเองก็เช่นกันเขายังไม่ได้อยู่ในจุดที่เขารู้สึกว่าเขาพึงพอใจที่สุด แต่ถ้าถามว่าพลังงานดีไหมดีมาก มันจะไปได้ดีไหมไปได้ดี แล้วถามว่าคนคนนี้หัวดื้อไหมมาก แล้วก็มีราศีมังกรอยู่ด้วยเนาะตรงนี้มังกรพิจิกราศีโอ้จริงๆมีหลายราศีเลยแต่ว่า Major Arcana ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าคนคนนี้หัวดื้อมาก และจะพยายามทำให้มันเกิดขึ้นด้วย นะคะอ่ะตอนนี้ถ้าเขานิ่งๆไปหรืออะไรก็ตามนะเขาไปจัดการชีวิตส่วนตัวเขาอยู่ เรามาดูซิว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะไพ่ข้อความ แล้วจากนั้นเราค่อยมา clarify เพิ่มเติม ฮึบแม่ นั่น เขาบอกว่าเขาสามารถสื่อสารกับคุณได้ทางโทรจิตนะคะ เขาอาจจะมีเซนส์และคุณก็อาจจะมีเซนส์เช่นเดียวกัน แล้วก็จูนกันติด ไม่ต้องพูดเยอะ มองตาก็เข้าใจประมาณนั้นนะคะ แล้วเขาก็ไม่แน่ใจว่าครอบครัวของเขาจะยอมรับในตัวคุณไหม นี่แหละ มันยังติดติดขัดขัดอยู่ ซึ่งเราตอบไม่ได้ แล้วไพ่หน้าไพ่บอกเลยต่างชาติต่างศาสนา มีความแตกต่างสูง อันเนี้ยอาจจะหมายถึงว่าเขาถามคุณด้วยก็ได้นะว่า ที่บ้านเธอจะยอมรับฉันไหมอะศาสนามันต่างกันอะก็เป็นไปได้ สลับสับเปลี่ยนได้ค่ะ ไว้มันมีความแตกต่างเกิดขึ้นนะ คุณยังนึกถึงเขาไหมยังคิดถึงเขาหรือเปล่าอันเนี้ยไพ่เนี้ยเหมือนของราศีพิจิกมากเลยได้ใบเดียวกัน แล้วเขาควรจะ move on หรือเปล่า อย่าพึ่ง ใจเย็น มีนถ้าคุณชอบเขาคุณต้องแสดงออกบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงที่ดูคลิปนี้ก็ตามนะคะอย่าบึ้งตึงอย่าเฉยเมยเนาะ เอาต่ออุ้ยเมื่อเช้าก็มีน้องคนนึงนะคู่กรณีเขาราศีมีน นึกถึงน้องเมื่อเช้าเลยจริงๆ เขาไปเจอเหตุการณ์แย่ๆวัดใจในชีวิตมาเยอะมากค่ะสิ่งที่เขาต้องการในตอนนี้เลยคือพื้นที่ส่วนตัวในการที่จะไปเคลียร์ปัญหาต่างๆในชีวิตของเขานั่นแหละ ก็ว่ากันไม่ได้ เราเห็นบางคนก็มาคอมเมนต์ทิ้งไว้แบบโอ้เหมือนเธอกับเขามีอยู่กันสองคนบนโลกแล้วปัญหาใดๆไม่เคยมีเลยว่างั้น เหมือนพี่จีอีกแล้ว twin flame อันนี้ไปหมกมุ่นกับมันนะคะบางคนมาถามว่าหนูเขาเป็น twin flame ไหมคะไม่รู้ด้วยซ้ำว่า twin flame เป็นอะไรเพราะฉะนั้นปล่อยวางค่ะเอากันแค่เป็นแค่เราจะอยู่กันรอดไหมถ้าเราคบกันแค่นั้นก็พอเนาะ มันจะลุงลังไปเอ้ามาขออีกไพ่ทาโร่อีกใบเดียวใบสุดท้ายแล้วเราจะจบคลิปนี้แล้วเราไม่ชอบอ่านอะไรซ้ำไปซ้ำมานะคะ อ่ะ The Hermit ไพ่แนะนำให้ออกไปหาอะไรทำ เพลินๆจะได้ไม่ต้องไปคิดเรื่องอะไรเยอะแยะมากมายอาจจะบอกเขาหรืออาจจะบอกคุณก็ได้เนาะเพราะความหมกมุ่นมันมีอยู่ตรงนี้ แล้วอย่าลืมนะคะคนราศีมีนคิดเยอะมากชอบแสดงออกเหมือนชิวๆแต่ข้างในโอ้โหหัวสมองนี่เต็มไปด้วยคำถามและเรื่องราวต่างๆมากมายดังนั้นพักสมองและไปหากิจกรรมสนุกสนุกทำบ้างนะคะโอเคเนาะโอเคแล้วกันชอบกันเยอะอย่าลืมกดติดตามนะคะชาวราศีมีนแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนทางช่องโดยการดูโฆษณาให้ด้วยนะจ๊ะทุกสิ่งอย่างเลยไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามนะคะ อ่อน ทำหน้าอ่อน <laughs> มีหลายคนบอกว่าหลงดวงตาเพราะฉันต้องใช้ดวงตาอ่อน อย่าลืมติดตามนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ดูโฆษณาให้จนจบด้วยแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมีไพ่ใหม่ๆมานำเสนอนะคะ เป็นไพ่ Affirmator ไพ่ Oracle ข้อความที่ ช่องเราทำขึ้นมาเองนะคะมันก็จะมีตอนนี้นะมีทั้งหมด3แบบเลยนะคะแบบแรก Unspoken Love Message เป็นไพ่ข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณนะคะอันนี้จะเป็นฉบับภาษาอังกฤษนะ กล่องก็จะประมาณนี้เนาะ ไพ่สำรับนี้มีทั้งหมด63ใบนะคะข้อความก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นภาษาอังกฤษ มี63ใบราคา639บาทนะคะ น่ารัก ค่ะอันนี้ด้านหลังไพ่เนาะ ส่วนด้านหน้าก็จะมีข้อความประมาณนี้นะคะ แล้วก็สำรับที่2นะคะ จะเป็น Let Love Lead Message Cards อันนี้เป็นด้านหลังนะคะด้านหลังกล่องก็คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความในใจจากเขาคนนั้น จำนวน63ข้อความใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเพื่อความบันเทิงหรือดูกับเพื่อนฝูงอะไรก็ว่าไปเนาะ หน้ากล่องก็จะประมาณนี้นะคะเป็นน้องเหมียว อันนี้ก็มี63ใบเหมือนไพ่ข้อความภาษาอังกฤษแต่ว่า ข้อความภาษาไทยกับภาษาอังกฤษจะไม่เหมือนกันนะคะข้างในก็จะประมาณนี้ ข้อความจะประมาณนี้นะ 63 ใบเหมือนกัน ขนาดเท่ากันด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังไพ่ก็จะเป็นรูปน้องเหมียว ถือหัวใจน่ารักน่ารัก ส่วนอีกสำรับหนึ่ง จะเป็น Mend and Move On Message Card ก็คือไพ่ให้กำลังใจหรือเป็นไพ่ข้อความจากจักรวาล แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะบอกคุณนะคะ Mend and Move On ก็คือไพ่ 365 วันของการรักตัวเอง คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความสร้างกำลังใจจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำนวน 63 ข้อความนะคะ ใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเปิดเพื่อให้กำลังใจตัวเองหรือเปิดดูกับเพื่อนๆก็ได้ด้วยเนาะ อันนี้ด้านหลังกล่องนะคะ ก็จะประมาณนี้ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นรูป คนนอนกอดอยู่กับแมวเหมียวฟังเพลงใช้ชีวิตมีความสุขเนาะ แล้วก็ไพ่ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ ข้อความเป็นภาษาไทย ไพ่ทั้ง3สำรับข้อความไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกันเลยทั้ง3สำรับก็จะแตกต่างข้อความกันไป น่ารัก ราคาเท่ากันนะคะ63 ใบราคา639 บาทเท่ากัน ด้านหลังก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ ถ้าสนใจติดต่อไลน์ ทักมาเลยนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยเนาะที่สนับสนุนกันมาโดยตลอด แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำไพ่แบบใหม่ๆออกมา ตอนนี้กำลัง ทำไพ่ทาโร่อยู่แต่ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวคิดว่าเร็วๆนี้คงจะมีออกมาให้ชมกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะสำหรับการสนับสนุน บ๊ายบายค่ะ